แบบมั่วๆค่ะ ใส่ทุกอย่าง เอาความนัวเป็นหลัก ไปดูการต้มกันเลยค่ะ ทำง่ายๆ ทำกินเองค่ะ ไม่ได้ทำขาย อยากกินเมื่อไหร่เราก็ทำเองจัดเองค่ะ ไปดูวิธีต้มวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้คือเครื่องต้ม มื้อนี้สิต้มโคล้งค่ะ แต่ว่าต้มแบบมั่วๆ ใส่ปลากระพง ใส่กุ้ง ใส่เห็ดค่ะ เครื่องต้ม หอมทอด ก็สิใส่ปลากรอบนำค่ะ เฮ็ดกินง่ายๆ เฮ็ดกินเองเนาะค่ะ ทำกินเอง ต้มแบบมั่วๆแล้วค่ะ ใส่ทุกอย่าง เอาความนัวเป็นหลัก จะใส่อะไรก็ได้ตามชอบ เอาที่มันอร่อย ทำกินเองค่ะ บ่ได้ทำขาย เสียงก่อสร้างเลยค่ะ เสียงดัง ใส่มะนาว น้ำปลา พริกขี้หนู ก็จบแล้วต้มโคล้ง ใครชอบชูรสน้ำตาลก็ใส่ได้นะคะ ทำกินเองไม่ยากค่ะ สูตรใครสูตรมัน อันนี้สูตรเรานี่มั่ว ใส่ทุกอย่าง เอาความอร่อยเป็นหลัก เอาความนัวเป็นหลัก ใส่ใบกะเพราด้วยนะเนี่ย ดับกลิ่นคาว ปิดท้ายด้วยปลากรอบค่ะ เอาความหอม ปลากรอบนี่ใส่ทีหลังแล้วก็ตักเสิร์ฟเลย เพราะว่ารสชาติเราได้แล้ว เนี่ยค่ะ ทำกินเองง่ายๆ ต้มโคล้ง ต้มแบบมั่วๆ ซั่วๆ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะต้มโคล้งเฮ็ดกินแบบง่ายๆต้มแบบมั่วๆแต่อยากกินเอาไปเฮ็ดกินค่ะแซ่บนัวเอาความนัวเป็นหลักค่ะจบคลิปแค่นี้ละค่ะขอบคุณหลายๆไปละค่ะสวัสดีค่ะ